ชีวิตล่าสุดของคุณกี้ รฐกร อดีตนางเอกสาวห้า หลังลาวงการไปค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านคงจะจำกันได้นะคะ นางเอกจากทางช่องเจ็ด เมื่อหลายสิบปีก่อน แม้ตอนนี้จะหายหน้าจากวงการไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นที่คิดถึงของแฟนๆค่ะ สำหรับสาวกี้ รฐกร ได้รับตำแหน่งรองธิดา โดม แอล เอ ปี สองพันสาม และตำแหน่งรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สอันดับสองค่ะ สำหรับเจ้าตัวนั้นนะคะ ต้องบอกเป็นหนึ่งคนที่หน้าตาดีมากๆเลยทีเดียว เจ้าตัวเองเริ่มห่างจากวงการปลีกตัวออกไปค่ะ จากวงการละครไทยไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ และก่อนที่เธอจะตัดสินใจลาวงการ เธอก็ได้มีข่าวเมาส์กันแรงกระฉ่อน จนแฟนๆจับตามองว่าความสัมพันธ์เพื่อนรักที่แสนจะแซ่บคู่นี้ เมื่อสาวกี้ออกมาเผยว่ารับไม่กินเส้นแก้มกวินตรา ปัดอานัทน่ะไม่ใช่ต้นเหตุแต่ก็ยอมรับว่าตนเคยคบกับฝ่ายชายอยู่พักหนึ่ง ยืนยันไม่ได้แย่ง เพราะตอนนั้นแก้มกับอานัทมีปัญหากัน ถึงขั้นหวิดเลิก แฉสาเหตุที่ไม่ชอบหน้า เพราะแก้มเนี่ยพูดไม่คิด ซึ่งก็ได้มีการพูดซัดถึงขอโทษการเป็นเพื่อนกันไม่ได้ ส่วนที่โพสต์ว่าหมาคาบไปแดกแค่ขำๆ แต่คนนั้นน่ะคงรู้ตัวเพราะสถานการณ์รักสามเศร้า ระหว่างกี้ แก้ม และนัทยังคงกำกวมเลยส่งผลให้การโพสต์รูปต่างๆบนอินสตาแกรมของสาวกี้ถูกตีความจากแฟนคลับไป นั่นเองล่ะ
I don't deny there's some strange
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีการถูกพูดถึงกันอย่าง
evolutionary
มากเลยทีเดียวค่ะ
But mankind won't be destroyed.